อันนี้อะไรพ่ออย่าดูอย่าดูอย่าดูป้ายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อันนี้ ขนมผิง ขนมผิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
100
เอ้ย
อันนี้กลีบลำดวน
เอากลีบลำดวนอันนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกเหมือนกันหาร้อยคืนก่อน
อันนี้จริงๆแล้วก็กลีบลำดวนแหละแต่เป็นกลีบลำดวนจิ๋ว เกษียณสำราญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพชรบุรีก็ยังไงขนมหวาน
ขนมหวานขึ้นชื่อ
วันนี้แม่ก็จะพามาที่ร้านลูกเจี๊ยบค่ะที่นี่เนี่ยทำโรงงานด้วยผลิตขนมด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ก่อนที่จะพาไปดูเนี่ยเราเข้าไปดูสินค้าก่อนว่าทางร้านเนี่ยเขามีอะไรขายบ้างมาค่ะตามมาเลยค่ะ ทำไมถึงชื่อลูกเจี๊ยบพ่อลองเดาก่อน
ไม่ชื่อลูกสาวก็ชื่อเจ้าของร้านสองอย่างนี้แหละถ้าพ่อเดานะ
เนาะเนาะเนาะ อันนี้เขาจะจัดเป็นแพ็คขนมสมัยใหม่เนี่ยจะเป็นชิ้นเล็กๆแบบว่าให้พอดีคำแล้วก็กินพอหายอยากกลัวอ้วนไงแต่อยากกินขนม <laughs> นี่ส่วนมากขนมเมืองเพชรเนี่ยเขาก็มาจากน้ำตาลโตนดเนี่ยแหละ เมืองเพชรต้องหม้อแกง
แน่นอน
<laughs> ขนมชั้นดูดิ อ๋อบ้าบินพ่อ รู้จักบ้าบินไหมไม่ใช่บ้าคลั่งนะบ้าบิน <laughs> รู้จักไหม อันนี้ขนมโคเป็นไส้ถั่วหรือว่าไส้มะพร้าวค่ะอันนี้อะไรพ่ออย่าดูอย่าดูอย่าดูป้ายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อันนี้ ขนมผิง ขนมผิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
100
เอ้ย
อันนี้กลีบลำดวน
เอากลีบลำดวนอันนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกเหมือนกันหาร้อยคืนก่อน
อันนี้จริงๆแล้วก็กลีบลำดวนแหละแต่เป็นกลีบลำดวนจิ๋ว อันนี้แป้งอบโบราณเห็นไหมนี่สินี่ กินแล้วไม่รู้สึกผิดเลยอะอาลัว
เพลินเลย
นอกจากคืออะไรครับร้านขนมไทย
ทุกอย่าง
วางมาเลย
ขอให้เป็นของหวานไม่มีอะไรทานที่บ้านพ่อเอาน้ำร้อนชงกับน้ำตาลทรายได้ <laughs> ถ้าขนมพวกทองเนี่ยอันนี้เลย
ไปเกินไป โปรดปรานที่สุด
ทองหยิบเขามีโรงงานด้วยนะพ่อเราไปดูการผลิตแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในโรงงานเนี่ยเราจะต้องสวมหมวกกัน <laughs> โอเคเตรียมการดีนี่แล้วก็ล้างมือให้สะอาดไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมโรงงานเขา ก่อนที่เราจะเข้าไปที่โรงงานนะคะเราก็ต้องมาพบกับเจ้าของโรงงานก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้คุยกับทางสามีบอกว่าลูกเจี๊ยบเนี่ยชื่อเนี้ยมาจากยังไงถึงตั้งชื่อลูกเจี๊ยบ
อ๋อก็ตัวเองเนี่ยชื่อเจี๊ยบ
ไม่ใช่ ชื่อตัวเองอ๋อ
นะคะ
ขอโทษชื่อพี่เขาใช่
ทายถูกไหม
ตอนที่ทำอ่ะเรายังเป็นเด็กอะค่ะจะใช้ชื่อแม่มันก็กระไรอยู่จะใช้ชื่อตัวคุณไอ้นี่คุณไอ้นั่นมันก็แบบไม่น่ารักงั้นก็ลูกเจี๊ยบแล้วกัน
ชื่อไทยถูก ลูกเจี๊ยบแล้วเปิดมานานยังคะเนี่ยพี่
30 กว่าปีแล้วค่ะ 33ปีแล้ว
30 กว่าปีเป็นโชว์รูมขายขนมด้วย
เป็นโชว์รูมขายขนมด้วย
มีโรงงานด้วย
มีโรงงาน
มีร้านกาแฟด้วย
ขนมไทยอ่ะมันไม่ได้ต้องกินตามวัดนะเป็น tea break ก็ได้อเมริกาโน่กับหม้อแกงเนี่ยแบบอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะ
ได้ค่ะ ไปดูโรงงานก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ทำ
ทองหยิบ
เดี๋ยวเวลาสุกแล้วก็เขาจะมาใส่ในน้ำเชื่อม
ใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่คะ
จะใช้2อย่างไข่เป็ดเนี่ยมันจะมีสีที่สวยเนื้อที่แน่น
อืม ค่ะ
ส่วนไข่ไก่เขาก็จะทำให้นุ่มๆนะครับ
ที่นี่กี่จีบคะหนึ่ง
ที่นี่ทำ6ค่ะ
หกจีบ
ที่ในหนังสือที่เขาบอกว่า3จีบหยิบเทียมทัดเลยนั่นนะคะเป็นกาบเทชมเครื่องคาวหวานเนี่ยนะคะคือ ปุ๊บ มันก็ยัดใส่ลงไปในถ้วยตะไลเลยทีนี้เราก็มาประยุกต์5จีบบ้าง6จีบบ้างคือเวลาทำทองหยิบนะคะทองหยิบที่ดีก้นต้องไม่แตกถ้ามันแข็งคือเราหยิบช้าก้นมันจะแตก
อ๋อ
ไข่ตัวนี้ไม่มีแป้งเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่สีด้วยคนแต่ก่อนเนี้ยกระทะใบเดียวนะคะทำทองหยิบเสร็จโรยฝอย
อืม
อ่ะ
พอโรยฝอยเสร็จหยอดทองหยอดแล้วก็มาทำเม็ดขนุนตบท้าย
อืม
แล้วน้ำเชื่อมสุดท้ายเขาก็เอาไปตีโสมนัส
พอจับจีบแล้วอ่ะเขาก็จากถ้วยเนี่ยก็มาแคะใส่พร้อมขายใส่กล่อง
ใช่พร้อมขายด้านนู้นก็จะเป็นงานอลัว
อาลัวอ๋อหยอดอาลัว
ค่ะ
คืออันเนี้ยมันจะไม่เหมือนครีมเค้กนะอันนี้มันจะแน่นเหนียวนะมันแบบบีบยากมากเลยนะ
คือ กว่าจะบีบออกเนี่ยค่ะต้องใช้แรงอะค่ะ
นิ้วจะล็อกเอาอ่ะ
คือก่อนหน้านี้เขากวนเอาไว้1วันแล้วก็ถึงจะเอามาขึ้นรูปตัวนี้ก็คือจะใช้แป้งสาลีกะทิน้ำตาลพอเวลาอบด้านหน้าแล้วนะพรุ่งนี้เขาก็จะมากลับแล้วก็อบต่ออีก6ชั่วโมงรวมทั้งหมดแล้ว24 ชั่วโมง
อ่า 24 ชั่วโมง
ถ้าบีบเบเกอรี่ได้มันก็ได้มันเป็นงานเบเกอรี่นี่แหละที่จะประยุกต์ขึ้นมาค่ะ แล้วเนี่ยกว่าจะมาเป็นเม็ดขนุนเราต้องกวนถั่วแช่ถั่ว1คืน
ค่ะ
กวนอีก7ชั่วโมงและเอามาปั้นปั้นเสร็จก็ต้องไปชุบไข่นอกจากทำตัวนี้แล้วเราก็ไปปั้นเป็นลูกชุบผลไม้ด้วยในวัตถุดิบเดียวกัน
อืม ฝอยทองฝอยทอง
ค่ะ
ทำมาเป็นแบบนี้แล้วค่อยมาแบ่งเป็นเขาเรียก
ตัวนี้เราใช้เครื่องโรยค่ะเนื้ออย่างนี้แต่ถ้าน้ำเชื่อมเข้มกว่านี้ก็คืองานฝอยทองกรอบเป็นน้ำตาลเข้มๆอ่ะแล้วมันตกผลึกเองใช่อันนี้ก็จะเป็นขน
เข้มข้น อันนี้อะไรอะคะ
มบ้าบิ่นรอผิงค่ะ
บ้าบิ่นที่มะพร้าวฮ่าฮ่าฮ่า
บ้าบิ่นที่ใส่เป็นถาดๆอะค่ะ ของจะมาพัฒนาให้มันเป็นถ้วยๆ
เออดีอ่ะ เราก็เห็นกรรมวิธีในการทำนะคะหลายๆอย่างขนมไทยเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะสอนทำขนมหม้อแกงใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปทำกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่แม่ก็จะมาเวิร์กช็อปการทำขนมหม้อแกงเผือกน้ำตาลโตนดเผือกกะทิค่ะหัวกะทิ
วิ ธรรมดา เผือก หัวกะทิกับหางกะทิผสมกัน
ผสมกันไข่ขาว
ใบเตยที่เราเอามาขยำเพื่อทดแทนแรงแม่น้ำลองขยำแบบไม่ต้องใช้ใบเตยดูสิ
มันจะลื่นๆป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ด
ใช่มันไม่มีตัวจับ สมมติเราต่อยปึ้งเนี่ย มันจะมีตัวนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม ค่ะ
โบราณสอนไว้ให้ทำแบบนี้นะคะมันจะได้ไม่ยืด
สาเหตุที่เราจะต้องตอกทีละฟองเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะไปเจอไข่ที่เสียถ้าเราตอกรวมกันไปเลยในกะละมังใหญ่เนี่ยมันเสียทั้งหมดเลยเข้าใจไหมเด็กๆค่ะ
ค่ะ เห็นไอ้ที่ลีลีไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าไข่ขาว
ค่ะ
ส่วนที่เป็นน้ำใสๆอยู่ตรงนี้คือไข่น้ำค้างเราจะใช้เฉพาะไข่แดงกับไข่น้ำค้างเอาไปผสมกันแล้วไปทำเป็นฝอยทองนี่คือไข่ขาวอันนี้พอดีช่างมาสำหรับเตาเล็กขยำได้เลยค่ะ
อืม อืม ไข่ขาว
เอาเผือกนะคะกับน้ำกะทิผสมเข้าด้วยกัน กองใส่ ตะแกรงตัวนี้เอาไว้ ตอกกลับค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี้กะทิกับไข่มันลงไปยังไม่เข้ากันนะคะมาจะยกให้ ตัวนี้ก็คือเสร็จแล้วพร้อมที่จะไปใส่ถ้วยไปใส่ถาดเราก็จะผิงอยู่ที่ถ้าเป็นเตาเต็มๆเลยประมาณ45นาทีประมาณ180องศาซีค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปโรยฝอยทองกัน
ใส่ถาด ได้ เรามาเริ่มทำฝอยทองค่ะใช้ไข่เป็ด
ที่เราใช้เนี่ยคือใช้ไข่เบอร์1เวลาเราต่อยไข่เราจะไม่เคาะกับโต๊ะนะคะ เราจะเคาะกันเองอย่างนี้นะคะออกแรงๆนะคะแล้วเราก็ค่อยๆน้ำไข่เนี่ยค่ะเขาก็จะผ่านรูตะแกรงช่อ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 งนี้ไปอันนี้เราก็จะมาแยกไข่กันละปุ๊บขึ้นอย่างนี้เลยค่ะเห็นไหมคะอันนี้คือไข่ขาวที่เราไม่เอา ตัวนี้ค่ะคือที่เราเอาไปทำขนมหม้อแกง กองรอบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้โรยได้แล้วการใส่ไข่น้ำค้างเนี่ยถ้ายิ่งใส่มากมันก็นุ่มขึ้น
ทีนี้ก็ถึงวิธีการโรยฝอยทองเปิดน้ำเชื่อมให้เดือดเลยนะคะให้มีฟองเนี่ย
เวลาเราโรยนะ
โรยบนฟอง
โรยบนฟอง
เมื่อกี้พี่บอกค่ะ
ใช่เราจะไม่โรยทั้งอย่างนี้นะ เส้นเล็กเส้นใหญ่มันขึ้นอยู่กับการเหวี่ยงแล้วก็ความสูงอ้าวพอค่ะอย่างนี้นะเดี๋ยวจะสอนให้ดูก่อนนะ
อ๋อแทง
แท่ง สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย
เห็นไหมครั้งแรก
นะ ค่อยๆช้าๆอย่าเตี้ยๆค่ะเสียบไปที่หัวกระทะค่ะ นั่นเลยค่อยๆเอาไม้นี้ นักเรียนคนนี้นี่สอนง่ายมากเลยนะเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมไม่ถึง10แพรก็สวยกิ้งเลยอ่ะ แล้วก็จะมาวางเก็บหาง หรือจะใช้เนี้ยแล้วเขี่ยก็ได้ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นสนิทนะคะ
ค่ะ
ความหวานมันจะซึมเข้าไปในเนื้อไข่เพชรบุรีขายแพรละ 20 บาท 25 บาทอะแล้วทั้งวัตถุดิบ ทั้งวิธีการทั้งเทคนิคเราถึงอยากให้คนได้เห็นคุณค่าของความว่าขนมไทยว่า
ค่ะ
เขามีมูลค่าเขามีคุณค่าในตัวของเขามาตั้งแต่
ค่ะ
ดึกดำบรรพ์
ค่ะเราก็ได้ความรู้ไปเยอะแยะมากมายเลยจริงๆแล้วขนมไทยไม่ง่ายเลยซื้อกินดีกว่า <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้ทางรายการเกษียณสำราญเยี่ยมชมโรงงานนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
คำสอนแม่วันนี้นะคะขนมหวานต้องเมืองเพชร
อยากกินเผ็ดต้องไปร้านส้มตำ
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ